ของ เอฟ ซี ของไข่ก้อนเดิมครับผมเขียวก้อนเดิมมาตะไคร้พี่น้องค่ำๆครับมานี่ก่อนนอน วันนี้เอา เถนนะครับเถนของคุณพ่อกองอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นมาให้พี่น้องเบิ่งกันครับอกไม้มะแก่นมะขามเลยครับ มานมานครับเลยน้อยๆหนึ่ง น้ำหนักอยู่ที่หกขีดครับ หกกับ สี่หกสี่หกขีดหรือห้าขีดเนี่ยครับไม่น้อยๆเลยพี่น้องเนี่ย มานขนาด เขาป้าได้ตบแปะเลยเด้ คนไกลกันง่ายๆครับพ่อกองเพิ่นเฮ็ด อันนี้ค้อนผมมาเปลี่ยนเองนะครับเด้อ ค้อนเครือเสตันพ่อกองเพิ่นเฮ็ดมาเป็นค้อนใหม่อย่างผมก็จำบ่ได้ อันนี้ผมมาเปลี่ยนของผมเอง เป็นหลัก ไอ้เครือเสตันนำมาจากนครนายกครับพี่น้องเบิ่งกันงามๆนกตัวนี้ก็คือเจ้าหางทองครับวันนี้เอาออกไปฝึกไปซ้อมใน สวนยอมหน้าบ้านนี่แหละ มีนกมะเข่าอยู่มีนกมะเข่าแต่ว่าเขาใกล้ดอกเขาข้างๆ พอได้คู่ได้ยังครับเดี๋ยวผมจะไปให้พี่น้องเบิ่งลีลาของการขันเบิ่งได้ครับนะ นี่เดี๋ยวจะเบิ่งในในภาพต่อไปนี่แหละครับ สำหรับวันนี้มาทักทายกับพี่น้องสำนี้ครับจบที่เถนกวาดนกของคุณพ่อกองครับ คนอื่นอาจจะเรียกเถนกวาดกวาดลานแต่ผมไม่เอิ้นหรอกมันไม่ได้กวาดลานครับมันกวาดเอานกครับเถนกวาดนก <laughs> มันคือหมูด้วยครับผม ไม่ยอมเข้านกผมคู่ไปหลายรอบแล้วมืดเลยนะครับพี่น้องมืดแล้วเข้าไปแล้วแล้ว บ่เหลือดอกเว้ย ลงลง เปิดไฟแล้วครับมืดคักเลยนี่ แต่ว่าวิดีโอผมมันใส่แสงมันเลยชัด มันค่ำแล้วครับค่ำมืดแล้วล่ะ แต่ว่าแสงสว่างจากไฟฟ้ามันหลาย ลงได้ไหม บบลงหันได้ไหม ตอนนี้มืดมืดแล้วครับ อันนี้แสงมันสะท้อนมาจาก หลายๆทางครับ ที่จริงอ่ะหกโมงครึ่งกลัวแล้ว ใกล้จะทุ่มเลยเนี่ย ลงไปลงไป เอาก็บ่ดึงเอาลูกดึงเอาแม่ แสดงว่าแพ้รัศมีได้นี่ ห่างท้องบ่ดึงเลยพี่น้อง ดึงเขาใกล้แล้วเขาขึ้นทั้งหัวแล้วบ่บ่ดึงเอาเลย เพราะนกตัวนี้เดี๋ยวคารมดีมากครับเจ้าถิ่น แสดงว่าอายุหลายแล้วนกผมย่าน เจ้าหางทองมันบ่ทันเก่าทอตัวอื่นๆนะครับ ที่เลยสิบกว่าตัวนึง บ่ดึงบ่ดึงบ่ดึง คือบ่ดึงเอาลูก จะมอบหน้าที่ไอ้มนแค้นบ่มันรุ่นมาดึง